ขณะที่เมื่อวาน อีกมุมหนึ่ง ภรรยาของสจ.โต้งก็คือคุณณภาพัฒน์หรือสจ.จอย พร้อมกับทนายความและคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ตอนที่ไปยื่นขอโอนสำนวนซึ่งล่าสุดยืนยันแล้วว่าจะมีการโอนสำนวนมาที่กองปราบหรือสอบสวนกลาง โดยที่คุณอัจฉริยะตั้งประเด็นว่า บุคคลในบ้านที่ตำรวจควบคุมตัวมา7 คน ยังมีข้อสงสัยว่ามันมีอยู่ในจุดเกิดเหตุมากกว่า7มีอีก2 คนเป็นอย่างน้อยก็คือลูกเขยและหลานชายของนายสุนทรวิลาวัลย์
ก็คือคุณดาวกับคุณราฟค่ะ
คุณอัจฉริยะอ้างว่าเชื่อว่าลูกเขย
คือชื่อว่าดาวทำหน้าที่ใช้ปืนจี้ข่มขู่ลูกน้องของสจ.โต้งซึ่งเป็นตำรวจขณะเข้าไปช่วยเหลือหลังสจ.โต้งเสียชีวิตแล้ว
ส่วนหลานชาย
ทำหน้าที่ล็อกประตูเพื่อไม่ให้ลูกน้องของสจ.โต้งเข้าไปช่วยเหลือได้
ประเด็นนี้เนี่ยสจ.อ้วบอกมันไม่ได้การล็อกมันเป็นประตูรีโมท
ค่ะ
ต้องมีการเปิด
กด ใช่
ต้องมีการกดเปิดแต่คุณอัจฉริยะเชื่อว่าเป็นกรณีที่ล็อกประตู
ค่ะ
ไม่ให้ลูกน้องเข้ามาช่วย สองคนนี้คุณอัจฉริยะบอก อ้างว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องได้อย่างไร
ในเมื่อก็อยู่ในบ้านที่เกิดเหตุและตำรวจก็ยังไม่เคยสอบปากคำสองคนนี้
ขณะที่ภรรยา ของสจ.โต้งซึ่งถูกสจ.โต้งวางตัวที่จะให้ลงสมัครเป็นนายกอบจ.ปราจีนบุรีในการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นสจ.จอยบอกนะครับท่านผู้ชม ไม่ทราบว่ามีการบงการสั่งให้ยิงสจ.โต้งหรือไม่แต่การที่สจ.โต้งเข้าไปคนเดียวด้วยความไว้วางใจ
แต่กลับโดนยิงเข้าหน้าเข้าหัวใครเป็นคนทำมันโหดร้ายเกินไป ยิง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันอยู่ในบ้านของนายสุนทร ไม่มีใครรู้เป็นคำสั่งหรือไม่ ขณะเดียวกัน คุณจอยหรือสจ.จอยภรรยาของผู้เสียชีวิตยังระบุนะครับท่านผู้ชม กรณีแค่ตบหัว อย่างที่มีข่าวออกมา จะนำไปสู่การยิงกันได้เลยเหรอ เชื่อว่าสังคมคิดกันได้
ไม่ต้องให้คู่กรณีมาพูดหลอกพวกตน
ทั้งนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยอมรับว่าส่งผลต่อการตัดสินใจของเธอ ว่าจะเดินหน้าลงสมัครเป็นนายกอบจ.ปราจีนบุรีหรือไม่จะขอปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนสจ.จอยยังระบุนะครับว่าหลังจากนี้ ตัดสินใจที่จะยังไม่เผาศพสามี จนกว่าจะได้รับความเป็นธรรม คือเลื่อนการเผาศพเอาไปก่อน ขณะที่นักข่าวก็ถามถึงประเด็นว่าถ้าเจอคุณสุนทรหรือโกธร อยากจะพูดอะไร คุณจอยบอกว่าไม่อยากพูดไม่อยากเจอไม่อยากเห็นหน้า
เขาอะเรียกโกทรว่าพ่อบุญธรรมเนาะแล้วก็ทำงานอยู่ในนั้นนานการทะเลาะเบาะแว้งกันมีอยู่เรื่อยๆแต่มันก็จบด้วยการคุยกันดีกลับไปคุยกันดี แต่สิ่งหนึ่งวันนี้ที่พี่โต้งกลับไป ก็ได้คำว่าพ่อบุญธรรมรักเขามากพี่โต้งก้มกราบเท้าแล้ว ก้มกราบเท้าแล้วเคลียร์ใจกันแล้ว แต่ช่วงจังหวะที่พี่โต้ง ออกมาแล้วก็คือฝากโทรศัพท์ไว้กับลูกน้องแล้วจะกลับขึ้นไปส่งโกธรเข้าบ้านก็คือปิดประตูรั้วคนในบ้านปิดประตูรั้วรีโมทไม่ให้คนข้างนอกเข้า เป็นการยิงที่พี่โต้งไม่มีทางต่อสู้ได้เลยมันอยู่ในบ้านเขาประตูบ้านถูกล็อกหมดเสียงปืนที่มันดังขึ้นมันจะดังขึ้นจากพี่โต้งได้ยังไงคะในเมื่อพี่โต้งไม่ได้มีอาวุธปืนเลยอันนี้พี่ไม่ทราบว่าบงการไหมแต่การที่พี่โต้งเข้าไปในบ้านเขาคนเดียวด้วยความไว้ใจมันอยู่ในบ้านเขาเนาะไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์อยู่ในบ้านเขา ซึ่งเป็นคำสั่งหรือไม่เป็นคำสั่งแต่มันอยู่ในบ้านของเขา ให้ได้รับความยุติธรรมไม่อยากให้แกตายฟรี ถ้าพวกพี่ฟังแค่การตบหัวถึงขนาดต้องยิงกันเลยเหรอ
การครั้งนี้ในสถานการณ์ลงการเมืองเป็นไงพี่
ก็มีผลแหละ
มีผลค่ะแต่ว่าเดี๋ยวขอคุยกับผู้ใหญ่ก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการคุยอะไรเรื่องนี้
ถ้ามีโอกาสได้คุยกับโกธรนะคะ อยากจะถามหรืออยากจะพูดอะไรกับเขาไหมคะ
ตอนนี้ไม่อยากพูดนะคะไม่อยากเจอไม่อยากเห็นหน้า
เมื่อวานนี้เป็นวันที่นักข่าวได้เจอคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีด้วย ก็ถามถึงประเด็นนี้ คุณทักษิณก็บอกนะครับว่าปราจีนบุรี เป็นเขตอิทธิพลของนายสุนทรวิลาวัลย์มานาน การเมืองมีทั้งหัวถ้าหัวไม่ลงตัวก็ฆ่ากันเลวร้ายมาก เรื่องนี้ต้องชมตำรวจจัดการได้เร็วล้อมบ้านแล้วจับกุมได้ทั้งหมด แชทซึ่งปรากฏเป็นภาพสจ.โต้งกับคนสนิทของคุณทักษิณ ซึ่งมีข้อมูลว่า อยากจะให้ภรรยาก็คือสจ.จอยลงสมัครเป็นนายกอบจ.ในสังกัดพรรคเพื่อไทย คุณทักษิณก็รับนะครับท่านผู้ชม ว่ามีความพยายามมาพูดคุย โดยพรรคเพื่อไทยก็เล็งที่จะส่งภรรยาสจ.โต้งเนี่ยลงสมัคร โดยสจ.โต้ง มาบอกนะครับท่านผู้ชมว่าได้คุยกับโกธรหรือนายสุนทรแล้ว
แต่ถูกเรียกไปอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะไปเรียกกันเพื่อต่อรองกันหรือยังไงก็ไม่รู้
แล้วก็บอกต่อเนื่องไปว่าจากนี้เป็นต้นไป ประเด็นที่เกิดขึ้นเรื่องความรุนแรงผู้มีอิทธิพล ได้ทราบจากนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรว่าจะตั้ง ชุดเฉพาะกิจขึ้นมาปราบปรามโดยนายกจะเป็นผู้ดูแลเอง
เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าปราจีนเนี่ยเป็นเขตอิทธิพล ของโกธรเนี่ยมานานมากแล้ว แล้วก็ พอมัน คือการเมืองเนี่ยมันมีทั้งหัว ถ้าหัวไม่ลงตัวก็ ฆ่ากัน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายมาก ก็ตำรวจก็ได้จัดการได้เร็วมาก พอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็เข้าล้อมบ้านและจับกลุ่มได้ทั้งหมด อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับว่าตำรวจรวดเร็วมาก
มันมีการคุยกันระหว่างคนสนิท ของท่านกับทางสจ.โต้งอะครับท่าน
อ๋อใช่ครับมีคือสจ.โต้งเนี่ย เขาอยากให้เมียลงในนามพรรคเพื่อไทย แล้วเขาก็ยืนยันว่าได้คุยกับ โกธรแล้ว แต่ว่า ถูกเรียกไปอีกครั้งหนึ่ง ก็เข้าใจว่าคง อาจจะไปเรียกกันต่อรองอะไรกันก็ไม่รู้ผมไม่รู้อะไรกันนี้ต้องให้รอผลการสอบสวนของตำรวจตอนนั้นเนี่ยได้มาคุยกันว่าสสทุกคนในเขตของปราจีนบุรีพร้อมสนับสนุนเมียสจ.โต้ง นะครับ
แต่เห็นว่าเขา
เป็นข้อยุติ
ถอนตัวแล้วครับ
ก็เขา คงไม่กล้าลงเพราะยังอิทธิพลยังไม่จบเพราะฉะนั้นวันนี้ เป็นหน้าที่ที่ตำรวจต้องกวาดล้างอิทธิพลในปราจีนบุรีให้เกลี้ยง